สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดียามมื้อแลงจ้ามื้อนี้กับบรรยากาศดีดีจ้า ลมแห้งแห้งเสียงอาจสิบ่ดีปานใดเด้อจ้าเพราะว่าลมแห้งคักมื้อนี้จ้า สังเกตต้นไม้ทั้งหลังเลย มื้อนี้อุ้ยกับสิพาพี่พาน้องเฮาไปเลี้ยงควายจ้าก่อนที่สิเอาควายนอนน้ำแล้วก็เข้าคอก มื้อนี้ปล่อยเลี้ยงเลยอีหลีเด้อจ้าแบบ ปล่อยให้เพิ่นกินตามอำเภอใจจ้ามื้อนี้ บ่มีการล่ามจ้า ลมแห้งมาจ้าพี่น้อง มื้อนี้บ่ค่อยแดดปานใดจ้าแล้วก็ลมแห้ง โอ้เสียงลมแม่ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง แม่ควายออมสินก่อนจ้า นี่ก็ปล่อยให้เล็มหญ้าจ้า นั่นก็คือออมสินจ้า พูดไกลๆผุ่นกับเจ้าเก้งกับอันสาวๆของเราจ้า ก็มีพูนทรัพย์เพิ่มทรัพย์ อุ้มบุญแล้วก็น้องบุญคำจ้า ส่วนนี้กับแม่ออมสินจ้า แม่ออมสินเขาก็ ลงตัวหลายจ้าช่วงนี้จอยหลายเดี๋ยวสิพาไปรัด หนาเจ้าเก่งไว้จ้า เดี๋ยวเราสิพาลูกน้องเรา แล่นหนี ห่าวนะจ้าล้มดีคัก พี่น้องเสียงดีบ่เสียงได้ยินเสียงล้มบ่จ้านี่เสียงล้มดีคักนั่นบ่จ้า รู้สึกว่า ย่างซ้ำนี่เมื่อยเราจะเศร้าละ จืบ จะปล่อยให้กินหญ้าจ้าเมื่อนี้ ว่าไงคะคุณ คุณครับ คุณซับเอ้ยคุณซับไปแล้วจ้า นั่นก็คือ อุ้มบุญเขาจ้าเจ้าเก่งตอมอยู่ มื่อนี้พาลัดเลี้ยงควายลัดหนาลัดหลังอยู่จ้า เจ้าเก่งเขาก็จ้อยหลายหลายจ้า ส่วนที่เห็นอยู่หันก็คือน้อง บุญคำจ้าเดี๋ยวไปเบิ้งใกล้ๆกันเลยจ้า อ้าม บุญคำเพื่อกินยาเก่งแท้ บุญคำจ้า โอ้ย ปุ่น แสงแดดจ้าแสงแดดกำลัง พอดีพอดีเลยจ้านี่ พระอาทิตย์กำลังตกดินจ้า เดี๋ยวพามาดู อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ก็คือ น้องเพิ่มทรัพย์ แม่มันน้อยจ้า แม่มันน้อย กกหางเพิ่นน่ะโอ้ย นี่ละจ้าน้อง เพิ่มทรัพย์ กินหญ้าเก่งเก่งจ้าพี่น้อง จ้ามื้อนี้ก็บ่พาไปเบิ่งใส่ไก่จ้ามื้อนี้อุ้ยก็สิพาพี่พาน้องเฮามาเบิ่งควายอยู่คอกของอุ้ยเองจ้า กินหญ้าดีจ้าตัวนี้ เพิ่มทรัพย์เฮานี่กินหญ้าเก่งคัก พี่น้องตัวใหญ่ขึ้น ก็เก่าบ่จ้า จากที่อุ้ยซื้อมามันก็หลายเดือนแล้วเนาะถึงเดี๋ยวนี้เรากลับเป็นแม่ม้านน้อยจ้าเดี๋ยวนี้เป็นแม่ม้าน อายุครรภ์ของเราเดี๋ยวนี้ก็สิเข้าสามเดือนแล้วจ้า เข้าสามเดือนแล้ว ส่วนเจ้าเก่งเขาก็อยู่พูนจ้า พูนกินหญ้าอยู่ไกลๆพูน ค่ำแล้วบรรยากาศก็ดีลมว้อยๆจ้า ควายพี่น้องอ้วนดีบ่จ้าแต่ว่าควายอุ้ยจ้อยจ้อยจ้านี่ หญ้าบ่ค่อยมีให้กินจ้า มีกะห่างๆแบบนี้ล่ะจ้า เลี้ยงแบบ ธรรมชาติให้กินตามมีตามเกิดอีหลีดิจ้านี่ หญ้าอืด แรงจ้า โอ้ยพระอาทิตย์แม่พี่น้องพุ่นน่ะกำลังสิตกดินอย่างงามเลยจ้า โอ้ยเจ้าเก่งเขาก็เลย กินหญ้าอยู่เทิงคันแท้พุ่นจ้ากับออมสิน คุณทรัพย์ อุ้มบุญน้องบุญคำเขาจ้า แต่ส่วนน้องเพิ่มทรัพย์เขาก็กินหญ้าอยู่นี่อยู่จ้านี่ พี่น้องก็สิอยากถามน้องอุ้ยอยู่ดิเนาะจ้าว่าเป็นหยังคือบ่ปลูกหญ้า โอ้ยน้องพี่น้องอยากปลูกอยู่จ้า อยากปลูกหญ้าอยู่จ้าแต่ บ่มีน้ำบาดาลจ้าพี่น้อง คันสิเจาะน้ำบาดาลงบก็ยังว่าทันในหอดจ้า ต้องรอให้งบหอดก่อนงบของน้องอุ้ยสิหอดได้ก็ในต่อเมื่อพี่น้องเขา เบิ่งคลิปของน้องอุ้ยเด้อจ้า ซอย กันอุดหนุนช่องน้องอุ้ยจ้าอุดหนุนแบบใดบ้าติจ้าพี่น้องเบิ่งโฆษณาให้น้องอุ้ยเนี่ยเด้อโฆษณาเขาช่องน้องอุ้ยกะ เบิ่งซอยกันจ้าเพราะได้ให้มีงบเจาะน้ำบาดาลปลูกหญ้า ให้ควายจ้า เพราะว่ามันบ่มีหญ้าจ้าพี่น้องที่เหลียวเห็นเขียวๆอยู่นี่ หญ้าบางชนิดควายเฮาก็บ่กินจ้า ไปเพิ่มทรัพย์ลบ ลบเร็ว ลบก็ลูก ลบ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  ลบ ลบ เพิ่มทรัพย์ลบ แสบอยู่จ้ามุมนี่ทรงเขียวก็มู ทั้งนอกก็เป็นกล้วยที่กินหญ้าดีพร้อมจ้านี่ ที่กินอยู่นี่ก็คือหญ้า รูซี่เด้อจ้าหญ้ารูซี่นี่มันก็สิเป็นขนเป็นป้องจ้า ก็สิเป็นขนแบบนี้จ้านี่ บางคนก็แพ้มันสิเป็นพื้นขึ้นคือจังฮอถือ ขนแมงบงจ้าพิษของแมงบงขนนะจ้า ไปเพิ่มทรัพย์ลบแล้ว ปูน เจ้าเก่งกินหญ้าอยู่ผุนไปนอนน้ำปะ ลบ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 พอแล้วพอแล้วไปเข้าคอกเร็ว โอ้ยกำลังเล็มหญ้าบนคันแท่หน้าใหญ่ นี่ก็คือน้องอุ้มบุญจ้าพี่น้อง อุ้มบุญเฮา ทับตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดมกรา มื้อนี้ก็ได้ยี่สิบมื้อเต็มจ้า ผ่านบ่ผ่านก็สิรอเบิ่งอีกมื้อสองมื้อนี่ล่ะพี่น้อง เพราะว่าเราได้ยี่สิบมื้อมื้อนี้ที่ ครบในการที่ว่าครบรอบการเป็นสัตว์จ้า นั่นก็คือพูนทรัพย์จ้า นี่ก็คือพูนทรัพย์น้อยจ้า นี่ก็คือน้องบุญคำจ้า นั่นก็แม่ออมสินกับเจ้าเก่งจ้า ไปแล้ว กินหญ้าแบบสบายใจ กินหญ้าเก่งๆตัวน้อยๆก็เลย ทางอื่นแรงคือบ้านอุ้ยบอ บ้านอุ้ยแรงแรงจ้าฝนตกวันหนึ่งหันกับซุ่มแน่อยู่ดอกจ้าก็พอให้ได้หญ้าขึ้นนิดนึง บุญ บุญข้าม บุญข้าม บุญข้ามเอ้ย บุญข้ามเอ้ย เก่งแซ่บบ่เก่ง หัวนาฟาวเวอร์จ้านี่ วันนี้พาพี่น้องเขามาเลี้ยงควายอยู่หัวไฮไปนะจ้า นี่ก็คือเจ้าเก่งของเรา กินหญ้า ริมขอบสระ กับ แม่ออมสิน โอ้พาแบกหญ้าก่อน แบกหญ้าออกพาดูเจ้าเก่งจ้า นี่ก็คือเจ้าเก่งของเรา ลงโตหลายอยู่จ้าพี่น้องตัวเก่งก็เลย เพราะว่าช่วงนี้หญ้ามันอืดจ้า หญ้าอืดหลายจ้านี่ หนองน้ำสำหรับให้ควายนอน ดีแน่แต่ว่ามีน้ำจ้าปีนี้น้ำน้ำบ่อืดนอนจ้า เมามัน มันเมาในการกินหญ้า แซ่บบ่อุ้มบุญ อุ้มบุญแซ่บบ่ ตั้งตาบ่จ้าอุ้มบุญเพิ่นเป็นสาวเต็มที่แล้วเด้นี่ ว่าไงเจ้าเก่ง ปล่อยเล็มจักหน่อยพี่น้องเดี๋ยวค่อยไล่ไปนอนน้ำน้ำกันจ้า ไปนอนน้ำก่อนเร็ว ไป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 นอนน้ำก่อนนอนน้ำก่อน เพิ่มทรัพย์ อุ้มบุญ ไปไปอุ้มยังเพิ่มยังเพิ่ม เพิ่มมาแม่ เพิ่ม มามามาเพิ่มทรัพย์มา ไปยังพุนทรัพย์ยัง พุนทรัพย์ลบ อุ้มยัง เพิ่มทรัพย์มาแม่ เป็นได้เพิ่มทรัพย์ คือปยาง โอ้ยของขีดตลกน้อยหนึ่งพี่น้อง ไป ไปยัง ไป ไปยังเพิ่มยัง ไปยัง นี่ละจ้าพี่น้องบรรยากาศเลี้ยงควายอุ้ยกะสิเป็นอัน อีมาลุ้มปุ๋มเป้าจังสิละจ้าเนี่ย ไปยัง เก่ง ออม ลบ ออมเสียน ไปนอนน้ำก่อนดู ไปไปไปนอนน้ำก่อนเร็ว ไป ไปยัง รู้สึกว่าอากาศเย็นแล้วควายจะแคะน้ำค่ะเพื่อนนี้ รู้สึกว่าเธอจะพากันแคะน้ำจังเลยนะ นอนน้ำนอนน้ำค่ะ นอนน้ำ นี่ อึบอึบ นอนน้ำกันดู ออมสิลบ ไปนอนน้ำก่อนแหม่ พี่น้องเอ้ยมันนี่คือสองอยากแท้มันหนาวติเหรอ
นี่แหละจ้าพี่น้องเพิ่นเอิ้นว่าวิถีคนวิถีควายจ้าเลี้ยงควายสบายสบายผ่อนคลายไปกับน้องอุ้ยฮักเด้ออีสาน ชาแนล เนาะจ้ามื้อนี้ อุ้ยก็ส่งมอบความสุขเล็กๆน้อยๆให้กับพี่กับน้องเฮาได้ส่ำนี้ล่ะจ้า
พี่น้องมื้อนี้น้องอุ้ยฮักเด้ออีสาน ชาแนล ก็สิได้ลาพี่ลาน้องไปก่อนจ้า ขอบคุณหลายๆจ้าที่ติดตามช่องฮักเด้ออีสาน ชาแนล จ้า มื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องเฮา ไล่ควายเข้าคอกก่อนจ้า พ้อกันได้คลิปใหม่คลิปหน้าเด้อจ้ามื้อนี้ก็ต้องลาไปก่อนบ๊ายบาย